และเมื่อพระเจ้าไม่ทรงรักษา จากหลายวันที่ผ่านมาของเราที่พูดถึงเกี่ยวกับการรักษาโดยพระเจ้า ฉันได้รับคำถามมากมายจากผู้อ่านเช่นคำถามนี้ และถ้าพระเจ้าไม่ทรงรักษาเราควรคิดอย่างไร ฉันได้เขียนคำตอบสั้นๆนี้ ซึ่งฉันหวังว่าจะช่วยให้เกิดความชัดเจน เกี่ยวกับหัวข้อสำคัญมาก เรื่องการรักษาโดยพระเจ้า โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย ฉันเชื่อร้อยเปอร์เซนต์ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษา และเชื่อว่าพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และตลอดไป ดูพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ แปด อย่างไรก็ตาม ฉันก็เชื่อด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด พระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญาว่าจะรักษาคนป่วยทุกคนที่นี่บนโลก นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงรักบางคนน้อยกว่าคนอื่นๆหรือเปล่า ไม่เลย นั่นหมายความว่าเราควรหยุดอธิษฐานเพื่อการรักษาหรือไม่ ไม่เช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้าม พระคัมภีร์สนับสนุนให้เราอธิษฐานและทูลขอด้วยความเชื่อ โดยรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นทั้งความรัก และเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในเวลาเดียวกัน นี่คือคำพยานจากผู้อ่านที่เล่าว่า ฉันป่วยและอยู่ในแผนการของพระเจ้า สายตาของฉันจับจ้องที่พระเยซู ความวางใจ ความช่วยเหลือ และความหวังของฉันอยู่ในพระองค์ พระองค์จะไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งฉัน พละกำลังของพระองค์สมบูรณ์ในความอ่อนแอของฉัน ขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ หากคุณกำลังผ่านหุบเขาแห่งความเจ็บป่วยอยู่ในตอนนี้ จงมั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งคุณ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างคุณทุกวัน ในยามดีและในยามเผชิญสิ่งเลวร้าย ในยามเจ็บป่วย และในยามที่สบายดี พระองค์จะทรงค้ำจุนคุณ ฉันขอสนับสนุนให้คุณอ่านข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ สดุดีบทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สี่ สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่ง อิสยาห์บทที่ สี่สิบสี่ ข้อ สอง ท้ายที่สุด การอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการรักษา ซึ่งสัญญาไว้กับผู้เชื่อทุกคน คือการอัศจรรย์แห่งความรอด การอภัยบาป คำสัญญาของชีวิตนิรันดร์ ซึ่งจะไม่มีความโศกเศร้า น้ำตา ความเจ็บป่วย หรือความตาย นี่คือสิ่งที่เขียนไว้ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บป่วยจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว ในระหว่างการรอคอย ขอหนุนใจ ให้คุณพัฒนาความใกล้ชิดของคุณกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ดำเนินอยู่ในพระองค์ อ่านและประกาศพระวจนะของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิต และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความสัมพันธ์ของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริงใจในทุกวัน และจากความสัมพันธ์นี้จะหลั่งไหลมาซึ่งพระพรของพระองค์ ซึ่งอาจเป็นการรักษา หรืออาจเป็นพละกำลังในการอดทนในการทดลอง ขอพระเจ้าอวยพรคุณต่อไป คุณคือการอัศจรรย์